ชาวการศึกษาพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ขอต้อนรับนายสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยความยินดียิ่ง จังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่การปกครองครอบคลุม 17 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัด 827 โรงเรียนกับ 1 สาขา จำนวนนักเรียน 176,725 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11,094 คน ประกอบด้วย 4 เขตดังนี้ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 มีโรงเรียนในสังกัด 291 โรงเรียนกับ 1 สาขา แบ่งเป็น 16 เครือข่าย บริหารจัดการศึกษาโดยนายฉลาด สายโยธา 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มีโรงเรียนในสังกัด 218 โรงเรียน แบ่งเป็น 15 เครือข่าย บริหารจัดการศึกษาโดยนายประยง เหล่าลักษณ์จันยา 3. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีโรงเรียนในสังกัด 233 โรงเรียน แบ่งเป็น 24 เครือข่าย บริหารจัดการศึกษาโดยนายทวีสิทธิ์ มั่นจิต 4. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีโรงเรียนในสังกัด 85 โรงเรียน แบ่งเป็น 8 สหวิทยาเขต บริหารจัดการศึกษาโดยนายสำเริง บุญโต ชาวการศึกษาพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจทำดี ทำได้ ทำทันที ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อสร้างคุณภาพให้แก่ผู้เรียน และสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การยกเลิกครูเวรตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 4 เขต ได้ประสานบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และสถานีตำรวจ และได้แจ้งแนวปฏิบัติให้สถานศึกษาทุกแห่งดำเนินการวางแผนเตรียมการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาตามบริบทและความพร้อมของโรงเรียน และรายงานแนวทางการจัดทำแผนรักษาความปลอดภัยต่อหน่วยต้นสังกัดทราบ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารบุคคล ปรับหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่นที่ต้องการให้ครูสามารถย้ายด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม โดยเพิ่มน้ำหนักคะแนนการย้ายกับภูมิลำเนา มีข้าราชการครูยื่นลงทะเบียนเพื่อจับคู่ย้ายสับเปลี่ยนในระบบ TMS จำนวน 10 ราย มีการตอบรับจากข้าราชการครูที่จับคู่จำนวน 2 ราย ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างความรู้ความเข้าใจการประเมินวิทยาฐานะผ่านระบบ DPA ปรับปรุงระบบการประเมินวิทยาฐานะที่เน้นตามสภาพจริง เน้นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน คำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา สอดคล้องกับการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีข้าราชการครูยื่นคำขอประเมินวิทยาฐานะผ่านระบบทั้งหมด 2,112 ราย ผ่านเกณฑ์ 1,478 ราย คือนักการภารโรงให้โรงเรียน จากการสำรวจข้อมูลพบว่ามีโรงเรียนในสังกัดทั้ง 4 เขตพื้นที่ ไม่มีนักการภารโรงรวมทั้งสิ้น 407 โรง การแก้ปัญหาหนี้สินครู ได้จัดตั้งสถานีแก้หนี้สินครู เพื่อรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหนี้สินไกล่เกลี่ยเพื่อชะลอการฟ้องร้อง และติดต่อสถาบันการเงินให้มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ให้ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และข้าราชการบำนาญลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านโปรแกรมออนไลน์ ระบบแก้หนี้สพฐเดสโอเปกผลการลงทะเบียนรอบที่ 1 มีจำนวน 203 ราย จำแนกเป็นกลุ่มสีแดง 141 ราย กลุ่มสีเหลือง 62 ราย เป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับครูได้เป็นอย่างดี การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่เกิน 60 คน ซึ่งมีโรงเรียนทั้งสิ้น 110 โรง ผลการดำเนินการพบว่าสพม.สุรินทร์มีการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจตามแนวทางปฏิบัติตามหนังสือมอบหมายอำนาจของสพฐ.และการมอบหมายอำนาจเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สพป.สุรินทร์เขต 1 มีการคัดเลือกตัวแทนธุรการรายเครือข่าย เพื่อรับผิดชอบจัดทำเอกสาร สพป.สุรินทร์เขต 2 และสพป.สุรินทร์เขต 3 มีการจัดธุรการปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้ สพป.สุรินทร์เขต 2 ธุรการได้ปฏิบัติงานประจำเครือข่าย และช่วยเหลือโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการส่งเสริม ลด เลิก การรายงานในรูปแบบกระดาษ มีการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ มาใช้ในการปฏิบัติงาน รายงานกำกับติดตาม อาทิเช่น ระบบประกวดนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระบบนิเทศติดตามแบบออนไลน์ ระบบบัญชีจ่ายเงินเดือนข้าราชการครูและลูกจ้าง ส่งผลให้ สพป.สุรินทร์เขต 2 มีผลการติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับคุณภาพดีเยี่ยม คะแนนร้อยละ 93.42 การสร้างความตระหนักในการป้องกันกับการทุจริต จัดอบรม เสริมสร้างองค์ความรู้ในการปฏิบัติงาน ด้านการเงิน การคลัง และพัสดุ มิให้เกิดการทุจริตหรือละเมิด และออกตรวจสอบการเงิน การบัญชี และงานพัสดุ ณ สถานศึกษาในสังกัด เพื่อให้เกิดความรอบคอบ ระมัดระวังในการปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด การสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร มีการวิเคราะห์งานด้านการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ เพื่อวางแผนพัฒนารูปแบบการประชาสัมพันธ์ เช่น การพัฒนาเว็บไซต์ ออกแบบพัฒนาแพลตฟอร์มการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา มีช่องทางการสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร ผ่านช่องทางโซเชียลที่หลากหลาย น่าสนใจ ทันเหตุการณ์ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่ และสพฐ. ด้านลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ดำเนินงานจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย และการจัดอบรมพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสถานศึกษา ในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการบริหารจัดการ และขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม การเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลให้แก่ผู้เรียนทุกที่ทุกเวลา พัฒนาสมรรถนะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยระบบบริการแพลตฟอร์ม สรินทร์ Learning Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ สพม.สุรินทร์ สพป.สุรินทร์เขต 1 ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้นิเทศการจัดการเรียนรู้ Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and PLC ด้วยโมเดล 2PASEP เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านระบบโปรแกรม Zoom และได้กำหนดมาตรการ 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข 3 ลดคือ ลดการบ้าน ลดการสอนที่ครูเป็นผู้บอก ลดการสอบ 3 เพิ่มคือ เพิ่มกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน เพิ่มการเรียนรู้อย่างมีความหมายโดยใช้ Active Learning เพิ่มการประเมินระหว่างเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีเวลาค้นคว้าสิ่งที่สนใจ ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว และเสริมทักษะชีวิต สพป.สุรินทร์เขต 3 ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพอย่างเป็นระบบครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ และได้รับการคัดเลือกจากกคศ.ให้เป็นครูต้นแบบเพื่อจัดทำคลิปเผยแพร่ต่อไป สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะ coaching และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน อาทิเช่น ขับเคลื่อนกิจกรรมและพัฒนาการดำเนินงานนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่ในสถานศึกษา จัดอบรมให้กับครูและนักเรียนแกนนำเพื่อให้ครูแนะแนว ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครูแนะแนว และนักเรียนแกนนำ นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา มีทักษะและกระบวนการ การให้คำปรึกษาในการดูแลช่วยเหลือเพื่อน และจัดตั้งแกนนำ YC จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งส่งผลให้สพม.สุรินทร์ได้รับรางวัลสถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ได้ดำเนินการคัดเลือกและประกาศโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพจำนวนรวมทั้งสิ้น 34 โรงเรียน และได้ดำเนินการขอจัดตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การพัฒนาทักษะอาชีพได้ร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกในการให้ความรู้และสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพ อาทิเช่น กิจกรรมจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์งานฝีมือนักเรียนณตลาดกรีนมอลล์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์การต่อยอดผลิตภัณฑ์จำหน่ายในแพลตฟอร์ม Shopee และมีโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการ Win Win War Thailand OTOP Junior Season 2 ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นอกจากนี้ยังมีการจัดตลาดนัดชุมชนณเขตพื้นที่บริการโรงเรียน ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ สืบทอดภูมิปัญญา และเกิดความภาคภูมิใจในวิถีชาวสุรินทร์ ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นชาวการศึกษาสังกัดสพฐพื้นที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมที่จะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเพื่อสานฝันให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข